เสียงน้องนุเนี่ย เสียงนุเสียงนุแต่ว่ายังไม่ขึ้นมา นุ่นอยู่ตรงนู้นกำลังขึ้นมา มาแล้ว มาแล้วจ้า
รักใครรักแท้ ไม่แปรเปลี่ยน ไม่ หากรักนาน รักผมให้นาน ได้ ไหม ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณมาเนิ่นนานขอฝากเอาไว้ ผม สมว่า สิ้นใจ แต่ชีวิตจริงไม่เคยพาดพิง ใครใคร เห็นใจ มีไหมสาวใด เห็นใจ สวัสดีครับ รักใครรักแท้ ไม่แปรเปลี่ยน ไม่จมน้ำใจ หากรักใคร รักนาน แท้สงสาร รักผมให้นานได้ไหม ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณ มาเนิ่นนานขอฝากเอาไว้ ผลงามสมมาตรฐานสุขไทย แต่ชีวิตจริงไม่เอ่ยพาดพิง ใครใด แต่แฟนๆเห็นใจ มีไหมสาวใด เห็นใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลจากสาวด้อมด้วยนะครับ ครับ รางวัลให้ได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวหายไปอีกนานเลยนะ ขอบคุณนะครับ ได้ไหม อ๋อไม่เป็นไรมา ขอบคุณนะครับระบบติ้งด้วยนะครับผม นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับก็สวัสดี แขกทุกท่านครับ อ๋อได้ครับ ขอบคุณครับ มีไหมมาทีเดียวเลยนะเดี๋ยวหายไป ไม่ค่อยร้อนเงินนะ มาครับผลงานเพลงต่อไปครับผลงานเพลงลองรักครับ
จบเพลงแรกแล้วนี่เพลงสอง
สาวน้อยสาวอยากฝากใจเอาไว้สักคนรักใครรักคนว่าไม่จนของดี ปะจงปะเจอมีไว้ใช้ทางดี เรียกปวดรอฟรีมาลองแท็กซี่สบาย แล้วนั่งสักหน่อยก่อนที่คอยเดินหน้า จับขึ้นทางดังต้นตาลยืนตายอารมณ์ไม่ดีเลยขาดสติเพียงกายเป็นคนที่อายจะไม่ให้คะแนน ลงมาไหนสงสารหัวใจรักลูกผู้ชายที่ถูกใจเที่ยวแค่เป็นโสดนานปีแต่ยังไม่มีพ่อแม่ให้พระคุณแม่ขาดแก่นารี
สาวน้อยสาวใหญ่ใจรีบมารักกัน ยังรอทุกวันอยากให้บทฟันความจริง ถ้าหากโอเคจะหาริเกบารมีเชิญรับชมลิเกสักที ให้ได้ ลงมาตั้งนานน่าสงสารหัวใจของลูกผู้ชาย ได้กินกาแฟ แสน ตาแม่ ให้พระคุณแม่ แม่นารีไปทางโน้นบ้าง สาวน้อยสาวใหญ่ใจรีบมารักกัน ยังรอทุกวันอยากให้หมดฝันความจริง ถ้าหากโอเคจะหาริเกบารมีเชิญรับชมลิเกสักที ให้ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ร้องสนุกวะเนี่ยร้องสนุกร้องสนุกนะเป็นเพลงเร็วนะท่านผู้ชม
ขอบคุณนะ
FC กรี๊ดหน้าดูเลยกฤษดาเนี่ย เมื่อกี้มายืนอยู่ตรงนี้แฟนคลับกรี๊ดแต่ว่าผม
อะไรเหรอ
ตั้งกล้องไว้นะ มันก็เลยแบบว่าไม่ได้มาสายเพราะว่าผมเดินถ่ายภาพนิ่งอยู่
ฮะ หล่อมาก รู้ ผลงานเพลงต่อไปนะครับ ผลงานเพลงที่ เอาเพลงอะไร ครับผลงานเพลงนี้ผลงานเพลงพิเศษนะครับจากผมกฤษดาบารมีจัดเลยครับ
ขออนุญาต ยิ้มได้นะคะแต่อย่าซูมชุดนะคะ
มาได้นะครับ และแฟนคลับเรามีแต่แบบว่าไซส์ S ทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลจากชาวด้อมนะครับด้อมคู่ของเราก็
ขอบคุณนะคะ
โดเนทรางวัลมาให้ขอบพระคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกๆนะครับสำหรับการมาร้องเพลงคอนเสิร์ตนะครับในร้านเหล้านะ ส่วนมากจะเป็นเล่นลิเกนะครับวันนี้ก็รับรองว่าสนุกแน่นอน
เออ
เอียดังไหม
อ่ะดังค่ะดัง
อยากได้อันนี้ไปเพราะว่าวันนี้ซื้อมาแล้ว
อ๋อซื้อมาแล้วใช่ไหม
เราจะได้ใช้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแต่ว่าดังแล้วไม่เป็นไรไม่ยืม
โอเคครับผมไม่ห่วงแล้วนะขอบคุณนะครับส่งเวทีให้กับน้องนุ่นนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฟังผลงานเพลงจาก หนูสักสองอัลบั้มนะคะฝาก